สวัสดีครับ ผม ภูษิต เวชกามา ตำแหน่งครู อันดับคศสาม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ระดับ สี่แปด โรงเรียนเทศบาลสี่ วัดโพธิวราราม สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนครอุดรธานี กรมส่งเสริม การปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทยครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อส่งให้กับโรงเรียนเนื่องในวาระที่ผมจะเกษียณอายุราชการ ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่จะถึงนี้ ทางโรงเรียนเขาบอกให้ผมเล่าประวัติของตัวเองตั้งแต่เกิดจนเกษียณอายุราชการให้ฟังหน่อย จะไปทำคลิป ฉายในงาน การแสดงมุทิตาจิต ก็จัดให้ ก็จะพยายามเล่าละเอียดอยู่ในเวลาที่จำกัดนิดหนึ่งไม่เกินโรงเรียนบอกไม่เกินห้านาทีเนาะ ผมเกิดวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่ ปีฉลู ปัจจุบันนี้ก็อายุ จะ หกสิบ ปี ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ อย่างที่ว่าเนี่ยครบเกษียณอายุราชการพอดี ผมคุณพ่อผมนี่เป็นทหาร คุณแม่ผมเป็นครู ผมเกิดที่ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่นครับ ครอบครัวผมมีพี่น้องสามคน ผมมีพี่สาวคนหนึ่ง มีน้องสาวคนหนึ่ง ผมเป็นคนกลาง ผมเป็นลูกชายคนเดียว ปหนึ่ง ถึงปสี่ เรียนที่โรงเรียนสตรี สงเคราะห์นิยม จังหวัดขอนแก่น ชื่อโรงเรียนสตรีสงเคราะห์นิยม แต่มีผู้ชายด้วยนะครับ ผู้ชายเรียนด้วยปหนึ่งถึงสี่เนี่ย พอปห้าถึงเจ็ดเนี่ย ก็จะเรียนที่ โรงเรียนสงเคราะห์นิยมวิทยา จังหวัดขอนแก่นเหมือนกัน สมัยผมมีเรียนปเจ็ดด้วยนะ แต่ไม่มีมหนึ่งถึงสามไม่มี มันจะเป็นพอ ถึงปเจ็ดแล้วก็จะเป็นมศหนึ่ง มศสอง มศสาม เช่นกันครับ มศหนึ่งถึงมศสามก็เรียนที่โรงเรียนสงเคราะห์นิยมวิทยา จังหวัดขอนแก่น เช่นกัน หลังจากนั้นผมไป สอบเข้าคุณแม่ผมอยากให้ผมสอบเข้าวิทยาลัยเทคนิคให้ผมเป็นช่างว่างั้นนะ ก็ไปสอบเข้าวิทยาลัยเทคนิคปรากฏว่าไม่ติดครับ ผมเป็นคนที่เรียนปึกมาก สมองไม่ดี สมัยนั้นสอบเข้าวิทยาลัยเทคนิคนี่คือจะต้องมีคะแนน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ถึงจะมีสิทธิ์สอบ ผมได้ หกสิบจุดศูนย์ศูนย์ พอดี พอดี เขาเลยอนุญาตให้สอบเข้าได้ ดูผมคาบเส้นเลย เหียแดง ปึกขนาดไหน ก็ผมไปสอบเข้าไม่ได้ ก็เลยไปเรียนที่โรงเรียน เอ่อ เทคโนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สมัยนั้นเขาเรียกเทคโนภาค เป็นโรงเรียนเอกชนนะ สองปี ได้ปวสสอง เอ้ย ปวชสอง ไม่ใช่ปวสครับ ขอโทษ ปวชสอง คือเทียบวุฒิได้มศห้า หลังจากนั้นผมก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าพ่อผมเป็นทหาร พ่อผมก็เลยบอกว่าอยากให้ผมได้เป็นทหารสืบทอดให้หน่อย ผมก็ไปสอบเป็นนักเรียนในสิบ ปีแรกไม่ติด <laughs> ไม่ติด อย่างที่ว่าละปึก เอาวุฒิมศห้านะ วุฒิคือปวชสองก็เทียบเข้ามศห้า เทียบเท่ามศห้า ปีต่อไปสอบใหม่ พ่อให้สอบใหม่ ปรากฏว่าติดเป็นนักเรียนในสิบ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปีหนึ่ง รุ่นผมก็เรียกทบสิบเอ็ดทับสองหนึ่ง นี่นี่นี่ในแขนผมยัง ยังสักไปเลย ทบ อยู่ไหน ข้างไหนไม่รู้ จะเป็นข้างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมทบสิบเอ็ดทับ นี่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 ครับนี่ เห็นไหมครับ ทบ จะ มันพลิกกล้องไม่ได้ เนี่ยพิมพ์ไปเขียนเลย สักไปทบสิบเอ็ดทับสองหนึ่ง เพื่อนผมสักไงตอนเป็นตอนเป็นเรียนสิบ ปีสองหนึ่ง สมัยนั้นหลักสูตรนักเรียนในสิบนี่เรียนสองปี ปีหนึ่งเรียนที่นักเรียนในสิบ ฐานบกศูนย์ปาน อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พอปีสองก็แยกเหล่า ผมเลือกเหล่าสรรพวุธ ก็มาเรียนที่โรงเรียนในโรงเรียนในสิบสรรพวุธ สะพานแดง บางซื่อดุสิต กรุงเทพมหานคร ปีสองพันยี่สิบสอง ปีหนึ่งเขาเรียก สิบเอ็ดทับสองหนึ่ง ปีสองเรียก สิบเอ็ดทับสองสอง สองสอง ก็คือปีพศหลังจากนั้นเรียนสองปีครบเนี่ยผมบรรจุครั้งแรก ปีสองพันยี่สิบสาม ติดยศสิบเอก สามบั้งเลยนะ สิบเอก ยศแรกผมนี่แหละ สิบเอกภูสิทธิ์เวชกามาที่พันสพกระสุนยี่สิบสอง บชลสอง ก็คือกองบัญชาการชุดรบที่สอง ตอนนั้นในสิบบรรจุใหม่เขาก็ไปส่งไปฝึกทหาร ผมก็ไปฝึกทหารใหม่เป็นครูเริ่มเป็นครูแล้ว เป็นครูฝึกทหารใหม่ที่ร้อยฝึกบชลสอง ผมเป็นคนเสียงดังมาก ตัวเล็กๆ ผอมๆ ฝึกทหารใหม่ กระโดดขึ้นสแตนแล้วตะโกนฝึกทหาร สองร้อย คนกองร้อยหนึ่ง ไม่ต้องใช้โทรโข่งนะ ตะโกนฝึกซ้ายหันขวาหัน โอ้ เสียงดัง หลังจากนั้นผมก็ถูกส่งตัวมาช่วยเอ่อมาราชการที่สวนแยกสองคูณสองกองบัญชาการชุดรบที่สองก็เรียกสยสองคูณสองที่บ้านโนนสูงเนี่ย อุดรธานี เริ่มติดเหล้า ผมดื่มเหล้าจัดมากกับเพื่อนผมผมจำได้ไอ้โนดเนาะ มันโนดอองทิพย์ เริ่มติดเหล้า หนีราชการผมเคยหนีราชการไปเป็นเดือนเลยนะเกือบเดือนเนี่ยเขาจะปลดผม ไปหาร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรไปตามเรื่องตำราตอนเป็นตอนเป็นจ่าสิบเอกแล้วตอนสามบ้างบนบ่า ก็ ติดเหล้า คราวนี้เขาจะปลดผม พ่อผมเนี่ยก็เลยไปขอร้องพ่อผมตอนนั้นยังท่านยังไม่เกษียณนะ พันโทประมวลวิชกามาพ่อผมก็ไปขอร้อง ขอร้องผู้บังคับกองพันจำได้พัน เอกสวัสดิ์ อืม ขอร้องอย่าปลดผมเลยให้ผมลาออกผมก็เลย early ออกมาปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าด้วยยศจ่าสิบเอก อันนี้คือคำถามแรกว่าทำไม ผมจสอจ่าสิบเอกภูสิทธิ์เวชกามามันทำไมติดยศมาเพราะว่าผมไม่ถูกถอดยศเนี่ย ผมลาลาออก ก่อนกันหมดเขาเรียก early มาปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลัง early มาผมก็ ยังติดเหล้าอยู่นะดื่มเหล้า ไปเป็นนักร้องนักดนตรีเป็น <coughs> พ่อค้าขายตรงขายแอมเวย์ ก็เลย เอาวุฒิมศห้า ของ ที่ได้มาจากโรงเรียนช่างคนภาคเนี่ย ไปเรียนต่อที่สมัยนั้นจะเป็นอะไรสถาบันราชภัฏอุดรธานียังยังไม่เป็นมหาลัยนะ เรียนอนุปริญญาเรียน จนปริญญาตรีผมจบปริญญาตรีคบดนตรีศึกษาครับ ที่มราชภัฏเนี่ยเอกดนตรีว่าผมชอบผมชอบเล่นดนตรี ก็มาเป็นครูดนตรีเป็นครูโรงเรียนเอกชนนะ ในอุดรธานีโอ้หลายแห่งมากผมก็ไม่ขอเอ่ยนามชื่อโรงเรียนเขาละเดี๋ยวก็จะเสียหายเพราะผมเป็นคนไม่ดี <laughs> ก็ติดเหล้านะไป ไปอยู่โรงเรียนเอกชนไปสมัครอยู่โรงเรียนเอกชนโรงเรียน โรงเรียนแล้วโรงเรียนเล่าเขารับนะไม่ใช่ไม่รับรับผมเขาเป็นครูอยู่ แต่ทุกโรงเรียนไล่ผมออกหมดเลย ฟังอีกครั้งหนึ่งผมโดนไล่ออกจากโรงเรียนโรงเรียนเอกชนนะครับ หลายๆโรงเรียนไล่ผมออกหมดเพราะอะไรผมดื่มเหล้า เรื่องการสอนก็ก็ไม่ได้สอนดีสอนเด่นอะไรมั้งเนาะไม่ได้ว่าตัวเอง ไม่ได้ชมตัวเอง แต่ข้อเสียผมคือดื่มเหล้า แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเข้ากับ เพื่อนฝูงไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เป็นทำงานชอบทำงาน ชายเดี่ยว อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบทำงานกลุ่ม เข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยได้ว่างั้นเถอะ <laughs> ถูกไล่ออกจากโรงเรียนเอกชนโรงเรียนแล้วโรงเรียนเล่าโรงเรียนเล่าออกจากโรงเรียนนี้ก็ไปสมัครอยู่โรงเรียนใหม่ออกจากโรงเรียนนี้ก็ไปสมัครโรงเรียนใหม่ เขาก็รู้กิตติศัพท์ผมว่าไอ้หมอเนี่ยไอ้ภูสินมันดื่มเหล้านะ บอกต่อกันไปเขาก็รับผมนะ คราวนี้ ในระหว่างที่โรงเรียนอยู่โรงเรียนเอกชนนะเป็นครูโรงเรียนเอกชนโรงเรียนหนึ่ง ก็ไปสมัครเรียนปริญญาโท ก็ไม่รู้ไปสมัครเรียนทำไม ตั้งเป้าหมายว่า อยากเรียนปริญญาโท มีวันหนึ่ง ไปและไปติดต่อราชการที่ที่ศาลากลาง ไปเห็นข้าราชการคนหนึ่งนี่นี่นี่ใส่ชุดสีกากีติดขีดบนบ่าเมื่อก่อนผมก็ไม่รู้นะไอ้ขีดบนบ่ามันมีความหมายอะไรแถบอะไรมีความหมายอะไร ผมมองดูเขาผมแบบโอ้โหโธ่คือเท่เลยครับ อยากใส่ดิ ก็เลยมีแนวความคิดว่าจะมาสอบเป็นครู ยึดสอบเป็นข้าราชการ เป็นข้าราชการครูคืออยากใส่ชุดสีกากีแล้วก็มีกระดานบ่าติดขีดเนี่ยนี่นี่กระดานนี่เนี่ย มันโก้ดีมันเท่ดีไม่รู้ว่าเงินเดือนจะให้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ ไปสอบบรรจุครูใช้วุฒิป.ตรีนี่แหละไปสอบบรรจุครูที่ หนองบัวลำพูนะ ไม่ติดครับ สังกัดสพทไม่ไม่ติด ก็ ในระหว่างที่เป็นครูเอกชนก็เรียนป.โทไปด้วยนะ เอกบริหารการศึกษานะ รุ่นที่แปดม.ราชภัฏอุดรธานีเนี่ย อย่างที่ว่า มีวันหนึ่ง น้องชายผมเนี่ยผอ.สุริยาเนี่ยแหละ แนะนำให้ผมไปเป็นครูอัตราจ้างที่โรงเรียนมัธยม สังกัดสพท.อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคายชื่อโรงเรียนนาดีพิทยาคมอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามชื่อโรงเรียนเขา ไปเป็นครูอัตราจ้างสอนดนตรีนี่แหละเอกดนตรีเนาะ ก็เกือบถูกไล่ออกปัญหาเดิมเลย ปัญหาไม่ใช่การดื่มเหล้าปัญหาคือ เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยชอบผมผมทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานไม่ค่อยได้นะใครพูดอะไรไม่เข้าหูเนี่ยผมจะไม่ไม่ไม่ช่วย <laughs> มึงอยากทำทำไปเลย พูดถึงการสอนก็สอนครบอืมอีกอย่างนะนักเรียนที่มาเรียนกับผมเนี่ย จะจะไม่ใช่นักเรียนที่ <coughs> เก่งวิชาการขอโทษครับ จะต้องเป็นเด็กที่มีวินัยสูงมากนะไม่ว่าจะเป็นวินัยการแต่งกายวินัยการทำความเคารพ แล้วก็มีระเบียบวินัยสูงมากนักเรียนที่มันจะมาอยู่กับผมโดยเฉพาะพวกพวกนักดนตรีเนี่ย วินัยที่สำคัญที่สุดคือความรับผิดชอบต้องสูง เรียนไม่เก่งไม่เป็นไร พวกไทยคณิตวิทย์สังคมสุขะอะไรพวกนี้วิชาทางวิชาการไม่เก่งไม่เป็นไร คราวนี้พอตอนจะจบปโทโอ้มันกี่สิบกี่นาทีแล้วสิบสองนาทีแล้วผมจะต้องทำให้เสร็จภายในสิบห้านาที ก็ ในระหว่างเรียน เออในระหว่างเป็นครูเอกชนก็เรียนปโทไปด้วยพอ ปีการศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย เขาเปิดสอบครูเทศบาลจบปโทพอดีเลยเอกบริหารการศึกษาก็เลยไปสอบเป็นครูเทศบาล สอบครูสบทไม่ติดเขาเปิดสอบครูเทศบาลก็เลยไปสอบ ปรากฏว่าสอบติดครูเทศบาลก็ดีใจมากครับได้เป็น เป็นข้าราชการครูสักทีจะได้สวมเครื่องแบบสีกากีแล้วมีกระดานบาขีดเหลืองๆสักทีคิดในใจเพราะว่า ครูเทศบาลก็เป็นข้าราชการครูข้าราชการครูสังกัดกระทรวงมหาดไทย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเหมือนกัน สอบได้ ก็สอบเป็นครูเทศบาลได้บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธิวราราม ชีวิตผมผกผันมาก เป็นครูก็เริ่มไต่เต้ามาเรื่อยจากเป็นครูอัตราจ้างเป็นครูผู้ช่วยเป็นครูคศหนึ่ง เป็นครูคศสองจนถึงเป็นครูคศสาม เกษียณอายุราชการด้วยตำแหน่งครูคศสาม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนเทศบาลสี่ ถามว่าความประทับใจสูงสุดของผมเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบผมเป็นลูกชายคนเดียวเนาะ ความประทับใจสูงสุดของผมผมได้ลาลาบวชหนึ่งพรรษาเลยนะสามเดือนตอนที่ผมเป็นจ่าสิบเอก เป็นทหารอยู่ ที่วัดโพธิ์ศรีมงคล จังหวัดยโสธร บ้าน ญาติเนี่ยบ้านป้าผมนะ บ้านพ่อผมเนี่ยอยู่ยโสธร พระธาตุของข้าน้อยข้าแม่อยู่ห่างๆจากบ้านผมไม่เท่าไหร่นะนะ ไปบวชตรงนั้นหนึ่งพรรษา หลังจากสึกมาดื่มเหล้าหนักเหมือนเดิมนะอย่างว่า สรุปว่าผมพ่อผมเป็นครูเออพ่อผมเป็นทหารนะขอโทษครับผมก็ได้เป็นทหารแล้วแม่ผมเป็นครูผมก็ได้เป็นครูแล้วแม่ผมเป็นครูโรงเรียนเอกชนนะ ผมก็ได้เป็นครูโรงเรียนเอกชนแล้ว คราวนี้ ผมก็สอบเป็นครูเทศบาลได้ ความประทับใจสูงสุดของการเป็นครูนี่ก็คือ ผมมีสโลแกนหนึ่งบอกว่าผมจะพูดหน้าเสาธงประจำเลยนะ สิ่งที่สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรมและสิ่งที่ต้องจำคือทดแทนคุณผมจะพูดบ่อยๆผมจะเน้นเรื่องความดีเรื่องคุณธรรมเรื่องการ เป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีอ่อนน้อมถ่อมตนให้เกียรติผู้อื่นผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ประจำหน้าเสาธงทุกวันที่ผมเข้าเวร และ ที่สำคัญของความภูมิใจในการรับราชการครูก่อนเกษียณอายุราชการเนี่ย ก็คือผมได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งเดี๋ยวผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง ชื่อเพลงว่าหนึ่งเดียวคือครู เป็นเพลงที่ผมเผยแพร่นักเรียนผมร้องได้ เพลงหนึ่งเดียวคือครูเนี่ยใช้ในการขับร้อง ทั้งนักเรียนนะ แล้วก็วงตี สติของโบผมเล่นทุกงาน เวลามีงานพิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีไหว้ครู ครูย้าย ต้อนรับผอ.อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมร้องหนึ่งเดียวคือครูให้ฟังเพลงที่ผมแต่งเอง จะจบโอ้จะสิบหก <coughs> นาทีแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อมันเหลือสิบห้านาที ฟังเพลงหนึ่งเดียวคือครูก่อนจบคลิปนี้ครับ หนึ่งเดียวคือครู โดยกระผม นายภูษิต เวชกามา ตำแหน่งครู อันดับคศสาม วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ระดับ สี่แปด โรงเรียนเทศบาลสี่วัดโพธิวราราม สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลนคร อุดรธานี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย จะขับร้องเพลงหนึ่งเดียวคือครูครับ พระคุณครูมากล้นลำพัน ท่านว่า สูงค่า หมื่นแสน สู่สากลทั่วทิศดินแดน ทั่วแคว้น จะ หา ไหน ใคร จะรู้ว่าครู ยิ่งใหญ่ พระคุณเกริกไกล ทั่วไทยข้าขอเชิดชู ครูอบรมบ่มเพาะวิชา นำพา ปัญญาให้แตกฉาน ให้อภัยเมตตาทุกยาม เดินตาม สอบถามให้การเรียนรู้ ครูอยู่แห่งไหน ปลอดภัยอุ้มชู วันนี้พวกหนูได้รู้ พระคุณครูสูงค่าอนันต์ พวกหนูตั้งใจไว้กราบวิงวอน ให้พระคุ้มครองปกป้องพ้องภัย ให้ผู้มีบุญสูงค่าของหนู สุขล้ำค้ำชูตลอดปลอดภัย พระคุณทั่วแคว้น สุดแสน ยิ่งใหญ่ วันนี้พวกหนูน้อมใจ กราบไหว้ บูชา ให้ครูสุขล้น สุดพันละนา ขอครูกลับมา เมตตาพวกหนูดังเดิม ขอบคุณครับ